สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮามาหาโคหอยกับกี้ทุกคน มาหาอยู่พี่อยู่ห้วยโคยพี่ทุกคน มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หรือบ่เนาะหอยกับกี้เฮามาหาโคเบิ่งทุกคน เขาว่าน้ำแห้งแล้ว อันอีแม่เพิ่นจะกินเนาะหอยกับกี้พัดอันหรือว่า ผัดหอยกับกี้ใส่ใบกะเพราทุกคนค่อยกะลงเฮือนแล้วกะก็เลยสิมาหาเบิ่งเนาะ มาหาว่ามันสิมีหรือบ่ทุกคนหอยกับกี้นะ แดดยังแดดอยู่ทุกคน ตอนนี้นะสี่โมงหากมาแต่ประเทศเนาะ มาแต่ประเทศแล้วก็ มาเลย ไปทุกคนไปเบิ่งว่า อ่า มันสิได้หรือบ่หาปีเฮานะทุกคน คนเขาลงมาเห็นแล้วตัวนี้นี่ตัวเยอะเลยทุกคน
หมูเยอะเลยนะมันก็เคยทอดแล้ว
นี่ มันหายากทุกคน นี่คือปีแล้วเนาะมาตอนนั้นนะน้ำมันแห้งแล้วอันนี้ผัดน้ำยังแห้งมีคราบนะทุกคน
เพราะว่ามันขอไปทางที่
หาหูมันก็แบบมีจะเห็น ไปละพี่ สิหาเฮอรนจกเบิ่ง
ไปชิเป็น เป็นพวกกระปู อย่า เห็นแล้วทุกคน แง่ค่อยกับแง่มันรีบมาลอยไปนะ แง่โป่งไปนะปูไปเลยกะ
ผัดหมี่หอยเนาะ
อืม
แต่ไปแล้วเนี่ยมีแต่หูแบบจีๆทุกคนไปแล้วเนี่ยนะหูแบบหลายแห้ง นี่นะเบี้ยเห็ดแบบคือมันแบบอย่างเดียวมีเนาะ
ยุ่งกินเลย
แบบน้ำทะเลแห้งคักเลย ไปก็
ทุกคนสายแง่หอยจ้า เขาแง่เอาตามน้ำแบบนี้สิทุกคนแม่ห้องบีเห็นเลยนะ เห็นมันโมโมเลยนะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ลามาพี่ละ พี่เลยก็หาหาจุก
เอ้าไม่ใช่เลย
ก็ปฏิญาณโหเจ้าคุกไปแบบยามันเตะเสียเลย ไม่ใช่เห็นหอย
เอ้า ดูพี่ นี่ทุกคน
มันเป็นพยานไปเลย
นี่ หาจกแง่เบิ่ง ทั่วที่ นี่ทุกคนเห็นอีละ
โอ้ถูกแล้ว
นี่
นี่น้อยตึบ
ลาจกหูมันว่า
อืม เอาเลย
นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ พูดเออตัวน้อยเอาบ่ตัวน้อยก็เอาเนาะ
อ่ะ เอา
โอ้ยยุ่งเลย เฮ้ย หอยคมก็เอา
อ๋อโอเค นี่นี่นี่ฮันโหนี่นอนแม่นบ่ นี่แม่
แม่นบอก
อุตส่าห์นนนนนน
นี่
โอ้
เอาอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเลย ล แย่ลองดูนี่
นี่รถ
อีนี่จ้ะ
เนี่ยเห็นได้แล้วเห็นแล้ว นี่เห็นไหมยังดอดนี่เตะ
เจอเลยนะโอ้นี่เนยยังชมหนูนี่
เออตัวเยอะอยู่ดอกตัวนี้
เออฉันได้เลย
นี่หายเป็นหูเป็นหูน้อยๆเนี่ย
ทำไม อืม
อืมเออมาก
อืมนี่ นี่ทุกคน
มันอยู่
ตัวเยอะแห้ง
อุ้ยนี่ตัวนี้ใครนะ นี่ก็พวก
อ่า
ดูกัน
อืมอยู่เลิกอะไร
อืมตามหูดีนะ
อุ้ยโอ้ย นะ นี่นี่นี่หอยนะนี่ก็ตัวหอยทุกคน
อือหือ อุ้ยทุกคน
มาละพูดนี่ละ
นี่
หูนี่เนาะ
อืมพูดเอานี่นี่นี่นะ
ตัวเยอะยังอีกหน่อยนี่ทุกคน
โอ้ห้องเย็นนะ
นี่
นี่บอก
นี่นี่ละน้อยๆนึง
นี่
นี่เขาน้อยกว่ามันเอ้ย
นี่เลย
นี่
ไปมันจะเนาะ
คน
นี่ได้ละ
อุ้ย
ได้หลาย
ตามเทิงก็มีละดูมันนะ
นี่ได้ละ
นี่ทุกคนนี่ไซส์กำลังทำได้เลย
นี่เป็น
คือปีกายนี่อ้าวพูด ปะเสียมนะมันใส่มาได้ ตัวขี้รีบก็มี โอ้ เฮ้ยเสียมอยู่นี่ เสียมอยู่ที่ดินนี่ก็มี นี่ล่ะ ให้ตาย ได้บ่
โอ้ยุ่งอ่ะทุกคนนี่
หาบ่มาละงั้นไปโดนหู้มั้งโดนอีเท่านั้นนะ
นี่บอกกูสะมันนะ นี่ได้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 
นี่อะไร
เยอะบ่
อืม นี่
อืม
มาลากเกี่ยวเฮ้ยนี่ก็เชื่อลองกิน
ไม่เดี๋ยวต้องหน้านะ
พี่กายอยากน้ำเลยทุกคนอักเกอ
เออไปก่อน
พี่กายอยากน้ำทุกคนกินนี่กับปิงจับอีละ
ยับเลยนะยับ
มันปิงอีสองมือเลยละ
ยับไป
ปิงเส้นกินนะ
ปีนะ
นี่นี่นี่เนื้อหอยเนื้อหอยพอดีมากนี่ นี่ทุกคน
เออเออเออ
ปิงเส้นจับกินนี่ขึ้นแล้วก็พอดีดืดดืดดืดโหลด
เอาไปเอาไปน้องไปก่อน
ดีแต่มันยังมีจับอันนั้นคัก ขันยุ่งกับอันนั้น
หนึ่งมึง
สองโอ้สอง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 
โอ้ผมอยู่น้ำละ
มันมีเมียนเอ้ย
นี่ทุกคน กำลังโม้นมาบนนี้นะ
เอาหน้าถือเอาถือเอานะ
บนท้องสองท้องสามก็มีนี่
นี่เอาแล้วแล้ว
ยังยังเลยนึงเฮ้ย
โอ้ โอ้ตัวคู่ซ้อนนั่นสองหน่วย
ลีลาอะไร
คนเราคู่ซ้อนเอ้ยสองหน่วย นี่เห็นนี่แล้วเห็นนี่แล้ว
นี่
แต่เต็มนะก็ยังน้อยจัง อ่า
นี่โอ้โห
เอ้ยนี่ลายลิโอ
นี่ท้อง้แน่
เอ้ยนี่หนึ่งหนึ่งหน่วย
แย่เอา เออนึ่งหน่อย
แล้วก็เอ้ยสองนี่สอง
เออ
เอาไปล้างเถอะเลยนี่หน่วยหน่วยนี่เยอะนะโอ้ตัวคู่ซ้อนหนึ่งสองสาม
โอ้โห เฮ้ยดีทุกคน
เอ้ยสามหน่วยเอ้ยเท่านั้นคู่ซ้อนนะ
อืมขับนวดมาแล้ววันนี้นะ
เออสามหน่วยเดี๋ยวนี้เท่านั้น
ว้ายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีอีอีลงแย่ไหม
เฮ้ยทุกคนเลย
นี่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 
นี่นี่นี่ทุกคน
นี่เอ้ย นี่เอ้ยหนึ่งนี่
สอง
ป้าได้หลาย
ได้หลายวะ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะเมื่อให้กินอยู่เหอะนะทุกคนให้กินหอยนี่
พัดหอยอ่ะ นี่หอยก็ได้หลานแล้วทุกคน
ปะเมื่อเมื่อให้กินอยู่เหอะปะ
ไป
มันไหนเอ้ยช่วยเอ้ยเดี๋ยวไปแล้ว
ถึงสิไม่ได้หลายจะมาหาตัวนั้น
เชฟไปแล้ว
อีเนี่ยมัน แต่ก็ถือว่าได้หลายแล้วนะทุกคนเพราะน้ำมันทันได้แห้ง
หมูอันนี้ทุกคน อืม
เดี๋ยวน้ำแห้งเข้ามาหาอีกนะทุกคน
มีหูซอสก็มีเนาะหูซอสป้าดู
เฮ้ยอย่าครับแล้ว ปะเมื่อ
มึงนี่ห้องอันนั้นนะ
แม่บ้านมันอ่านเปิดหอยบ้านบ่ล่ะ
แม่เราเปิดหอยเก่า
คือซอยนะกว่า
เปิดหอยบาดที่ห้องไปเจ็บเลยที่เป็นหูซอส
คือเสียมันนึง มาทุกคนฮอตเฮิร์นละเดี๋ยวเราสิมาล้างหอยแล้วก็ต้มแล้วก็เอ็ดผัดผัดใส่ใบกะเพราลองเบิ่งนะทุกคน
แม่ว่ามันแซ่บแม่จะกินอยู่นะ จิเดี๋ยวสิมาต้ม
ยกเสื้อโม่เลย ยกเสื้อกระซัง
นี่ทุกคนหอยนะ ตาสะอ่อนทุกคนม้วนแห้งหาเนาะ
ตัวจะมานั่นหมู
อืมแบบงมเอางมเอาแล้ว เต็มกระสอบเลย
อืมน่ากินนั่น เป็นไม่รู้ว่า รีบชิ้นตัวเอง
มีเห่าเลยมั้ย
น้อย
ตัวนี้ทุกคน ใหญ่
อืม ไปซื้อเดี๋ยวนี้ เออ ยังไงมา น้ำแห้งคือเหรอเห็นหลายโอ
แต่ละหูกระปุก
้ย
น้ำแห้งแต่ละหูกระปุกกระป๋องนี่ทุกคน
ได้แต่อย่างน้อยตามท้องตามแลนะมีแต่แบบนี้รุ่นนี้นะเนาะ
อืม
เขาหากเห็นอยู่ห้วยมันเป็นแบบนี้ เป็นยาวแบบนี้ หอยกาบกี้
กี้กับหอย
หอยมิดซิลีมีอันมีมีหอย
อืมอันนี้ล่ะ
หอย หอยแบบเดียวนี้ทุกคนแต่แต่ซื้อมันคนละแบบ หอยขี้ซบนก
อุ้ยโทษ
อัน
เป็นอะไร
ซื้อมานะหอยขี้ซบนก
แบบนี้บ่
รถพอแล้ว นี่แม่ไปพูดงู พอหาเขามาเด็กเลย ห่าน
จืด สามหน่วยเลย นะเงยน่ะจุด
เอาวะเอาล่ะกูละหาก่อนกูละทับ มันผู้
เออแต่กูบีบกูเอ็นนี่แบบแตะ
กินผู้คิดว่ามันอันนั้นเลย คิดว่ามันไม่มี
เสื้อสามนี่คือน้อยเนาะ
คือจะซ้ำนี่ เอ้า แม่เอาผู้โง่ละไปผู้โง่ซะนะ เอาหากะมาแต่หากินกันเด้ หากะมาแต่หากินกันเด้ จักอยู่ชื่อเลอเฮามีหูจัก
จิตตก ไม่โอ้
เฮามีหูจักอยากอยู่ชื่อเลอ ห่านนี่เด้
เป็นอีร้อยร้อนเนี่ย เพื่อนหน่วยดิมเอา
พ่อพ่อค้างมอ
น่ะน่ะ
ค้างมอไหม มีเห็นนะมีเห็นมีหูจักก็จับกระจายหานอยู่ซิเลย
โอ้เลย
เห็นบ่อยู่บอนเคยไว้นะสะ ปิดใบกะเพรากันทุกคน
ที่พัดหัวสบายกะเพราทุกคน
บ่ได้กินดอกผัดกะเพราทะเลาะทะเลหมูชอบหมูสับ
กินแต่กี้
มีแต่ผัดกะเพราหอยกะปี แต่ก็มีมักผัดกะเพราเลยทุกคน
มากขึ้นมั้งเนาะ
อันแบบตอนยังน้อยนะพอพอผัดชื่อกบ ผัดผัดชื่อกบแบบ
กินแล้วก็แค่
กินแล้วก็แบบอืมคิวคิวแบบ
ขิว
มันเยอะแล้วก็แม่แม่เฮ็ดแบบเชื่อหมูเชื่อเพแล้วก็เออคือแบบแซ่บอยู่
คือแบบ แซ่บแบบคนเราจะมากทุกคนมันจะเป็นแบบหาของโปรดข้ออีอันนึงเลยนะผัดกะเพรานะแบบโคตรมากเลย
แซ่บแบบกินแล้วก็เออแซ่บอยู่มันก็บีบีนั้นไปเลยแต่
แซ่บ มันมันหอม
แต่ไปถึงขั้นขั้นมักมักมักอะไรรอแต่กินเวลาเฮ็ดก็กินอยู่
แต่เก้านะแต่เก้าน่ะขิว
แต่
แต่เก้าน่ะขิวเลยนะ
แต่กินบ่หลาย
มามามา นี่ทุกคนหอยเขาก็ต้มสุกแล้วตักเส้นนี้เลย
พอบังอา
เดี๋ยวสิเอาไปพัดต่อ
หอมเลยเนาะหอม
อืม
เขาเอ็กซ์ตร้าก็มีเลย
ปลาหอย
ผู้เลือกที่ครูจักว่า หอยกับกี้
นี่ทุกคน
หอยกับกี้เฮ็ดเมนูพี่เด้อแน่ๆแล้วก็เฮ็ดเมนูพี่เด้อแซ่บก็บอกแน่เด้อทุกคน
คอมเมนต์มาบอกเลยทุกคน
เพราะว่าเฮาเอามามื้อนั้นน่ะอีแม่เอ็กซ์ตร้ากิน
อืมเนื้อเยอะนะทุกคนป้า โอ้ทุกคน ใหญ่อะไร
มะเนาะแบบมันมามา
อืม ไปเอากับเอายังมีต้มมา
แล้วมันจำศีลแล้วมันมา ลองซิมแบบเพียวๆซิมตัวที่มัน
อืมขาวๆเลยมั้งเลย
ขี้ ขี้ก็มีหน่อยนึง
น่ะตัวนี้เป็นแอบเป็นตัวยาวๆนะมันสียาว
ยาก หอมลูกกี้หอมที่จะไม่เนาะ
มาทุกคนเขาแกะแล้วเราสิที่มาล้างอีกน้ำหนึ่งก่อนเพราะว่าหอยเห่าไม่ได้แสนะยันแบบมันหัดยันมันมีขี้ดิน
ให้ขี้ดินมันออก ยมยมยมเลยค่ะ หน่วยใหญ่ใช่ไหมมึงแน่มามาหมด จ่อยอีบ่เนาะ
ซอยบ่แม่ มีซอยเนาะแม่เนาะ วันนี้เป็นตัวตัวป้อทุกคนมันเนี่ยมัน
พัดเป็นตัวเป็นตัวเลย
ไปหุงข้าวเจ้ากินเนาะ
เยอะนึง
ลืมหุง มึงแน่แม่
พี่ได้มันดำๆนะปีกบ่
หน่วยใหญ่นะ
อ๋อตื่นกันเลยเนาะ
ว่าปีกเขาอยู่นี่บ่
ลงวัดเลย ลืมเรียกลืมไปกินเลย ทำไมกันลูก โอเคเมด เปิดบักกะหลาย เออเก็บไปล่างมันเลยเนี่ยนะซอสกันเลย เอาตั้งที่นี่เลย แอนแล้วก็เอาน้ำมาล้างมากะเพราแล้ว มันจะได้
พ่อไม่ได้
ต่ำบ่อันนั้นอะไรตายด้วยเพชร เพชรใบกะเพรากับพ่อแห้ง
หน้าหัวนี่ก็เป็นตะพัดเนาะ
เขาเอาอยู่แต่ชอบจิ้มชอบไปเลยมันน้อย
พัดมาเลยตัดคนแล้วก็พัดพัดพัดเลย
อืมพัดตั้งฮะเนาะ
พ่อบ่ เผ็ด
ว่า ว่าสเกะอัน เปิดกระเทียมลงไปกัน ทำกะเพราหอย ผัดกะเพราหอยกับกี้ ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหอย อ่ะตามตามพี่น้อง
เอาใส่มาพี่น้อง
มึงไหมตำกะกระเทียมกระเทียมโดด อย่างอันนั้นจะได้เดี๋ยวนี้นะ จะได้อันปั่นมาคิดโคมันกินข้าวไหม้ไปเลย เบื้องหน้าตาคือแบบ ปะน้อยๆเนาะอีเธอนะแบบเบื้องขึ้นคือเดือนน่ารักแต่กระตูกระตูแบบ กระตูใหญ่
นี่แหละน่ารักนะกบๆนี่แหละน่ารัก
โอบน่ารัก โอบ โอบน่ารัก ซื้อโอบน่ารัก น้องโอบน่ารัก
แบบนี้
อุ้ยหัว
มามามาพัดมานี่
จะใส่บ่เธอเนี่ย
ง่ายจะเห็นน้ำผูอยู่
เย็ดเลย มาก่อนสิมันเป็นจองจอง เดี๋ยวเอาไว้มา
ฝาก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 หอมเด้ มันคือใส่น้ำตาล
มาพอ เอา
น้ำปลามาละ
บุ้งเกินไปหน่อยนั่นละ
ฉันตำข้าวปุ้นหมดแล้วแหละทอดไข่หมดแล้ว พอแล้วชื่ออะไรกัน
ไม่ได้เอาโหน้ำมาเนาะ
นี่
เอ๊ะโหแล้วดิกินอะไรวะ
มดพอดี ซอยไก่ข้าวล่นนะทุกคน
อืมสีสันหน้าตาหอมเลย
กำใบกะเพราท่า
เอาไหม
เยอะเกินไปละ
ซื้อมือนักกระเถอะ ผัดหอย ผัดหอยกับกี้ผัดใบกะเพรา เจอเลยวะ ผัดกะเพราหอยกี้
โบ่งคนนี้มันจะค่อยมันจะแซ่บ
ย่างแม่เอาลง
โอ้ยเละขาย
อืมหอมแห้งทุกคน เขาจนเอิญถามว่าไอ้กินเฟอหอมละ
เลือกค่ะเขาน่ะซื้อเละหอยบอกเลย ใส่ขนม
คือนี้ละ คือนี้ละ
เฮ้ยบ้า
มาซิมดูแม่มาซิมดู
ขนมขนมขนมเชื่อน้ำบ่
เชื่อไหม
ลองชิมนะ
มันมีน้ำเนี่ย ทุกคนเบื้องใน หอมมาก
โอ้ยน้ำกินค่ะเอาขึ้นนี่
อื ม
เสื้อน้ำก็ด้วย
อืมชิม โอ้โห
น้ำกุกขี
คุกกี้ น้ำกรุกรีว่าสั้น
จ้า
ใช่ปะ
หวาน
กินกินลงไปห้องห้องกับแบบวิน
อื
อื
หัวเลย
ม
ม
เพิ่มมากินอีกอ่ะ เนาะ
อืม อืม
มันก็ไปถึงขั้นเผ็ดแบบพอดี
เยอะออกขาวๆว่ะ พอท่านจะสูงว่ะ
เป็นน้ำแกงนั่นแหละ
น้ำมันจะแสบเลย อืม
ยังไม่พอความนัว
ส่วนนี่
ก็ว่ายื้อซื้อนั่นละฉันว่าซื้อขนมก่อนแล้วค่อยซื้อ น้ำมันหอย
อย่าบดแล้วนี่กะ
เปล่า มันหน่อย
เฮ้อ
แถมแพง
พอละโอ้
ลงเลยจ้า
วิธีปรุงแบบ original นะ
พอมอผมมี original
เชื่อบ่
เบิ้งไปตักเอง ตักก่อน
ก็ตักเลย เยอะบ่
ผัดกะเพราหอยหรือว่าผัดเผ็ดหอยนั่นเอง
อันเขาจีก็ข้าวหุงทุกคนแต่ว่าข้าวเฮามันยังมีซุกเนาะหุงไม่ทัน กินกับข้าวเหนียว ก็แซ่บ เนาะเลย หอมใบกะเพรา
กินน้ำกะเพรา
เนี่ย
ต้นหอย
ครับ
อืมมัน
น่าน่ากิน
มาไหม
มันจะยับนิดนึง อ๋อเปรี้ยวอ่ะหน่วยใหญ่เหรอคะ ยัง อร่อยครับผม